จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กคนหนึ่งต้องใช้ชีวิตโดยไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยแม้แต่น้อย แถมเขายังชื่นชอบการต่อสู้อีกต่างหาก แล้วอย่างนี้ความไม่รู้สึกเจ็บของเขาจะเป็นผลดีหรือผลเสียกันแน่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องมาดโคถาดนาฮิโฮตา ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หนังเปิดฉากมาที่จตินและไอ ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน โดยในวันนี้พวกเขาได้มาดูหนังกันตามปกติ แต่ในระหว่างนั้นไอก็หิวขึ้นมา เธอจึงสั่งให้สามีออกไปซื้อขนม แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งด่าพวกเขาที่คุยกันเสียงดัง ไอ หญิงสาวท้องแก่ที่มีนิสัยไม่ยอมใคร จึงได้ลุกขึ้นว่าหาเรื่อง แต่หลังจากที่พวกเขาทะเลาะกันได้ไม่นาน ชายคนนั้นก็วิ่งหนีไป เนื่องจากไอได้ร้องเสียงดังลั่นโรงหนัง ซึ่งมันก็เป็นเพราะเธอปวดท้องคลอด หลังจากนั้นการคลอดก็เป็นไปอย่างราบรื่น ทั้งไอและลูกปลอดภัย ซึ่งเธอก็ได้ลูกชายแสนน่ารัก สร้างความดีใจให้กับพ่อของไอเป็นอย่างมาก แต่แล้วในระหว่างที่พวกเขากำลังขี่มอไซค์กลับบ้าน ก็ได้มีโจรเข้ามากระชากสร้อย แต่ด้วยสายเลือดนักสู้ของไอ เธอจึงไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆ จนเป็นเหตุทำให้พ่อของไอและจตินได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก ส่วนไอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุยังดีที่สุริยา ลูกของเธอรอดชีวิตมาได้ โดยมีบาดแผลเล็กน้อย แต่น้องก็ไม่ร้องเลยสักนิด เนื่องจากน้องไม่รู้สึกเจ็บ ซึ่งมันก็เป็นความผิดปกติทางร่างกาย ที่เรียกว่าโรค CIP หลายคนอาจคิดว่ามันดี จะได้ไม่ต้องเจ็บ แต่ความจริงแล้วมันอันตรายมากๆ เพราะผู้ที่ป่วยโรคนี้จะไม่สามารถรับรู้ถึงอันตรายที่มีต่อร่างกายได้ เวลาตา ขา หัว หรืออวัยวะไหนในร่างกายได้รับบาดเจ็บ ผู้ป่วยจะไม่รู้ตัว ด้วยเหตุนี้ ตาและพ่อจึงต้องคอยจับสุริยาตอนที่ยังเด็กๆ มัดมือมัดเท้าเอาไว้ แล้วก็ต้องใส่แว่นให้อยู่ตลอดเวลา แต่พอสุริยาเริ่มโตขึ้นมา และมีความอยากรู้อยากลองตามประสาเด็ก น้องก็สนุกสนานกับโรคนี้เป็นอย่างมาก ส่วนจตินก็ต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจ ที่ต้องคอยเก็บของมีคมให้ห่างจากมือสุริยา อีกทั้งยังต้องคอยระมัดระวังอันตรายทุกอย่างให้ลูก แต่ด้วยความดื้อความซนตามประสาเด็กผู้ชาย มันก็เป็นเรื่องยากมากๆที่จตินจะดูแลไหว พอจตินสั่งให้ลูกอยู่นิ่งๆ ห้ามวิ่งห้ามโลดโผน ตาของสุริยาก็ไม่พอใจ เพราะเขาอยากให้สุริยาได้เล่นสนุกเหมือนเด็กทั่วๆไป ไม่ใช่เลี้ยงให้เป็นหุ่นยนต์ทำตามคำสั่ง และเนื่องจากสุริยามีคุณตาคอยให้ท้าย น้องก็เลยสนได้โดยที่ไม่ต้องกลัวเจ็บ ทำให้จตินทนไม่ไหว เขาจึงพยายามหาทางรักษาให้ลูก แต่หมอก็บอกว่าโรคนี้ยังไม่มีทางรักษา แถมยังบอกอีกว่าการที่สุริยายังมีชีวิตอยู่ มันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มาก เพราะเด็กส่วนใหญ่ที่เป็นโรคนี้จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน4 ขวบ แน่นอนว่าการที่สุริยาไม่รู้สึกเจ็บ การต่อสู้ชกต่อยก็เป็นเรื่องที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่ตากลับไม่อยากให้หลานสูญเสียช่วงเวลาวัยเด็กอันน่าตื่นเต้นนี้ไป เขาจึงมักแอบเอาการ์ตูนหรือหนังต่อสู้มาให้สุริยาดู ซึ่งเด็กผู้ชายกับการต่อสู้มันก็เป็นของคู่กันอยู่แล้ว สุริยาจึงสนุกสนานและตื่นเต้นกับมันมากๆ ทางด้านตาก็ได้แต่สอนหลานว่าเวลาโดนชก โดนต่อย มันจะรู้สึกเจ็บนะ ซึ่งเขาก็สอนให้หลานร้องโอยด้วย นอกจากนี้ตาก็ยังสอนให้สุริยาตรวจร่างกายว่าได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า สอนว่าคนปกติจะทนร้อนทนหนาวได้ประมาณไหน อีกทั้งสอนให้สุริยารู้ว่าต้องใช้แรงแค่ไหนในการทำกิจวัตรต่างๆ เพื่อให้ร่างกายไม่ได้รับบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นการแปรงฟันหรือโกนหนวด เมื่อสุริยาเติบโตมาถึงวัยเรียน ความผิดปกติของน้องก็ส่งผลกระทบเป็นอย่างมาก เพราะสุริยาทั้งถูกเพื่อนมองเป็นตัวประหลาด ทั้งถูกรุมแกล้ง แต่ด้วยนิสัยใจกล้าไม่ยอมคน ที่ไม่รู้ว่าได้มาจากแม่ หรือเป็นเพราะตาสอน มันก็ทำให้เกิดเรื่องชกต่อยขึ้นอยู่บ่อยๆ จนวันหนึ่งสุริยาถูกวงเวียนแทงที่ขา จนเพื่อนคนหนึ่งต้องเข้ามาช่วย โดยเธอมีชื่อว่าสุปรี ซึ่งเธอก็ได้ไล่ตีเพื่อนๆด้วยความดุร้ายและน่าเกรงขาม แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอกลับมานั่งร้องไห้ เนื่องจากเธอสงสารสุริยาที่เลือดออก ทางด้านสุริยาที่เพิ่งเห็นขาตัวเอง ก็เลยดึงวงเวียนออก พร้อมกับร้องโอ๊ยตามที่ตาสอนไว้ หลังจากนั้นสุริยาและสุปรีก็กลายมาเป็นเพื่อนสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน จนในที่สุดทั้งสองก็ถูกไล่ออกจากโรงเรียน แต่พวกเด็กๆก็ยังตามมาแกล้งอยู่ตลอด สุริยาก็ได้แต่พาสุปรีวิ่งหนีไปเรื่อยๆ และเนื่องจากสุริยาไม่รู้สึกเจ็บ เขาจึงมักทำอะไรเกินตัวโดยลืมนึกไปว่าสุปรีมีความรู้สึกเหมือนคนทั่วไป ซึ่งพ่อของเธอก็ทนเห็นลูกสาวเจ็บตัวต่อไปไม่ไหว เขามาตามลูกสาวกลับบ้าน แต่ในจังหวะที่สุริยาจะวิ่งตามไป อยู่ดีๆน้องก็เป็นลมหมดสติไป ซึ่งมันก็เป็นเพราะสุริยาขาดน้ำไม่ได้เลยทำให้สุริยาต้องพกขวดน้ำติดตัวไว้ตลอด แต่ตาก็เห็นว่ามันยังไม่เพียงพอ เขาจึงได้ประดิษฐ์กระเป๋าเป้น้ำดื่มไว้ให้สุริยาสะพายติดตัวไว้ตลอด จากนั้นสุริยาก็จะไปช่วยสุปรีจากพ่อใจร้ายของเธอ เมื่อตาเห็นหลานแบบนั้น เขาก็เผลอพูดขึ้นมาว่าเหมือนแม่แกไม่มีผิด ทางด้านสุริยาก็ได้ยินพอดี เขาจึงรีบเข้าไปถามตาว่า แม่ก็ชอบกังฟูเหมือนผมเหรอ จากนั้นตาก็พาสุริยาไปเช่าหนังต่อสู้มาดู ซึ่งสุริยาก็ใช้เวลาตลอดทั้งวันอยู่หน้าจอทีวี แล้วก็ลองฝึกต่อสู้ตามในหนัง เนื่องจากสุริยาต้องการฝึกให้เก่ง เพื่อที่จะได้ไปช่วยสุปรีจากพ่อใจร้าย หลังจากที่สุริยาดูหนังไปนับสิบสิบเรื่อง ตาก็เข้ามาเตือนว่าดูเยอะเกินไปแล้วนะ ทางด้านสุริยาที่กำลังติดลม จึงขอดูต่ออีกเรื่องเดียว และในเรื่องสุดท้ายนี้เอง มันก็ได้กลายมาเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของสุริยาเลยก็ว่าได้ โดยในหนังเรื่องดังกล่าว เป็นการต่อสู้จริงของนักสู้ขาเดียว ที่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ถึง 100 คนติดต่อกัน หลังจากดูจบ ไฟนักสู้ในตัวสุริยาก็ลุกโชนขึ้นมา เขาวิ่งไปที่บ้านของสุปรีเพื่อที่จะช่วยเธอ แต่ข้าวของในบ้านก็อยู่ในสภาพที่พังเละเทะ ส่วนสุปรีก็ยืนร้องไห้อยู่ที่ระเบียงด้วยความกลัว เนื่องจากพ่อของเธอขโมยสร้อยทองของแม่ไป แถมยังขู่ว่าจะฆ่าแม่ทิ้ง ทางด้านสุริยาเดิมทีเขาก็ไม่ชอบพ่อขี้เมาของสุปรีอยู่แล้ว พอมารู้แบบนี้สุริยาก็ยิ่งเกลียดพ่อของสุปรีมากขึ้นไปอีก เนื่องจากสุริยาเกลียดคนที่ทำตัวเหมือนโจรขโมยสร้อยที่ทำให้แม่เขาตาย จากนั้นสุริยาก็พาสุปรีขึ้นไปบนดาดฟ้า เพื่อเรียกให้พ่อของเธอขึ้นมา แต่ด้วยความเมาพ่อเลยเข้ามาตบหน้าลูกสาวไม่ยั้ง ในจังหวะนั้นเองจตินก็กลับบ้านมาเห็นสุริยาพอดี เขาจึงรีบวิ่งขึ้นมาหาลูกก่อนที่จะเกิดเรื่อง แต่มันก็ไม่ทัน เพราะสุริยาได้เข้าไปช่วยสุปรี โดยการถีบพ่อของเธอจนตกลงตึกมาได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังจากนั้นสุริยาคิดว่าตัวเองคือฮีโร่ผดุงคุณธรรม แต่ชาวบ้านคนอื่นๆ กลับบอกว่าเขาคือตัวอันตราย คือฆาตกร ยังดีที่ชาวบ้านไม่แจ้งความจับสุริยาเข้าคุก แต่ก็ต้องแลกกับการที่จตินต้องพาลูกย้ายไปอยู่ที่อื่น ซึ่งก็แน่นอนว่าจตินแทบจะบ้าตายกับวีรกรรมของลูกชาย เขาจึงเอาหนังทั้งหมดมาทำลายทิ้ง แล้วก็ดุด่าสั่งสอนลูกยกใหญ่ หลังจากนั้นสุริยาและสุปรีก็ต้องจากกันไปไกล แต่ระยะทางก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับทั้งสอง โดยในคืนหนึ่งต่างคนก็ต่างแอบหนีออกมาหากัน แต่สุริยาก็ดันไปเจอกลุ่มเด็กเกเรซะก่อนทำให้ต้องเกิดการต่อสู้ชกต่อย ในขณะเดียวกัน สุปรีก็มาเจอสุริยาที่กำลังโดนรุม เธอจึงรีบวิ่งไปช่วยจนทำให้เกือบถูกรถชน ซึ่งหลังจากนั้นชายเจ้าของรถก็ได้เข้าไปช่วยสุริยา และในภายหลังเขาก็ได้กลายมาเป็นคนที่สุปรีเคารพนับถือมากๆ ทางด้านสุริยาหลังจากวันนั้นเขาก็ต้องอยู่แต่ในบ้าน และต้องใช้ชีวิตอยู่ในกรอบตามที่พ่อสั่งทุกอย่างเพื่อความปลอดภัย ซึ่งสุริยาก็ต้องใช้ชีวิตแบบนั้นวันแล้ววันเล่า จนเขาเติบโตมาเป็นหนุ่ม แต่สาเหตุที่สุริยาสามารถอดทนมาได้ถึงขนาดนี้ เนื่องจากความจริงแล้ว สุริยาได้แอบฝึกต่อสู้โดยที่ไม่ให้พ่อรู้มาตลอด โดยมีนักสู้ขาเดียวเป็นไอดอลและแรงบันดาลใจ และก็แน่นอนว่าตารู้เรื่องนี้ ซึ่งเขาก็คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอด แต่สุริยาก็หมกมุ่นกับการต่อสู้มากเกินไป จนไม่สนเรื่องอื่นแม้แต่เรื่องผู้หญิง ซึ่งมันก็ทำให้ตาเป็นกังวลอยู่ไม่น้อย ตาเลยต้องการให้หลานได้ออกไปเห็นโลกภายนอกบ้าง ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติบ้าง ตาเลยลองเข้าไปคุยกับจติน ซึ่งในตอนนี้จตินก็ดันมีความรักพอดี เขาเลยต้องยอมทำตามที่ตาแนะนำเนื่องจากจตินกลัวว่าสุริยาจะรู้สึกแย่กับเขาไปมากกว่านี้ วันต่อมาตาพาสุริยาออกไปเปิดหูเปิดตาในเมือง จากนั้นก็พาไปตึกแถวที่พวกเขาเคยอยู่ โดยในตอนนี้ได้กลายเป็นตึกร้างรอการถูกทุบทิ้ง ซึ่งสองตาหลานก็ได้แอบเข้าไปรำลึกความหลังด้วยกัน ในระหว่างนั้นตาก็ได้พูดเรื่องที่จตินกำลังจะแต่งงานใหม่ ซึ่งสุริยาก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็ไม่ได้โกรธพ่อด้วย จากนั้นสุริยาก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าที่เคยขึ้นไปกับสุปรี แต่ในจังหวะนั้นเองตำรวจก็บุกเข้ามาจับพวกขี้ยาที่ซ่อนตัวอยู่ในตึกร้างทำให้ตาของสุริยาที่อยู่ตรงนั้นพอดีถูกจับไปด้วย ยังดีที่สุริยามาเห็น เขาจึงจะตามไปช่วยตาที่โรงพัก แต่ในระหว่างทางสุริยาก็ได้ไปเห็นโปสเตอร์นักสู้ขาเดียว ผู้ที่เป็นสุดยอดไอดอลของเขา อีกทั้งยังบังเอิญไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง เข้าไปช่วยหญิงสาวอีกคนที่กำลังจะถูกคุกคาม ซึ่งเธอก็เผชิญหน้ากับชายฉกรรจ์ทั้ง 5 คน โดยที่ไม่มีท่าทีหวั่นกลัวเลยแม้แต่น้อย ซึ่งมันก็เป็นเพราะเธอมีฝีมือการต่อสู้ที่เทพซ่ามากๆ โดยเธอสามารถจัดการคนร้ายได้ สบายๆแต่ถึงอย่างนั้นสุริยาก็อยากเข้าไปช่วยซึ่งมันก็เป็นการต่อสู้จริงครั้งแรกหลังจากที่ฝึกฝนมานานหลายปีแต่สุริยาก็ไม่มีโอกาสได้พูดคุยทำความรู้จักกับสาวนักสู้คนนั้นเนื่องจากเธอเห็นว่าหญิงสาวที่เป็นเหยื่อมีอาการไม่ค่อยดีเธอจึงรีบพาไปส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้นสุริยาก็ตามไปหาตาที่โรงพักซึ่งตาก็ได้เคลียร์ปัญหาความเข้าใจผิดเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นตาก็พาสุริยาไปทานอาหารและทำความรู้จักกับว่าที่แม่ใหม่ในขณะที่ทุกคนกำลังกังวลว่าสุริยาจะไม่พอใจหรืออึดอัดกับเรื่องนี้แต่สุริยากลับไม่ได้สนใจมันเลยเนื่องจากเขาคิดการตามหานักสู้ขาเดียวแถมในตอนนี้เขายังคิดถึงหญิงสาวปริศนาคนนั้นด้วยซึ่งการพาหลานออกมานอกบ้านเพียงครั้งเดียวมันก็สามารถช่วยในเรื่องที่ตาเป็นกังวลได้ผลเป็นอย่างดีเลยทีเดียวหลังจากนั้นสุริยาก็ออกตามหานักสู้ขาเดียวตามที่อยู่ในโปสเตอร์แต่สุริยาก็ได้ไปพบกับเรื่องที่ไม่คาดฝันเมื่อสำนักของนักสู้ขาเดียวถูกถล่มเละและเมื่อสุริยาเข้าไปเห็นนักสู้ขาเดียวนอนหมดสภาพอยู่ที่พื้นเขาก็รีบเข้าไปช่วยแต่ทันใดนั้นหญิงสาวปริศนาก็เข้ามาจัดการสุริยาเนื่องจากเธอคิดว่าสุริยาเป็นคนทำซึ่งเขาก็ไม่ตอบโต้อะไรปล่อยให้เธอทุบตีไปเรื่อยๆหลังจากนั้นพวกเขาก็พานักสู้ขาเดียวมาส่งที่โรงพยาบาลซึ่งสุริยาก็ได้เสนอหน้าตามมาด้วยส่วนนักสู้ขาเดียวก็ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลซึ่งก็ไม่มีใครอยากอยู่เฝ้ายกเว้นก็แต่สาวปริศนาและสุริยาหลังจากนั้นไม่นานแฟนของเธอก็โทรมาและความจริงแล้วเธอก็คือสุปรีส่วนแฟนของเธอมีชื่อว่าอาตุลซึ่งเขาก็ได้ตามมาพาตัวเธอกลับโดยที่เธอไม่เต็มใจซึ่งความจริงแล้วสุปรีไม่ได้ชอบอาตุลแต่ที่เธอยอมมาเป็นแฟนด้วยเนื่องจากอาตุลคอยช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัวของสุปรีทุกอย่างโดยเฉพาะค่ายารักษาโรคของพ่อเธอในขณะเดียวกันหลังจากที่นักสู้ขาเดี่ยวรู้สึกตัวเขาก็ได้หนีไปจากโรงพยาบาลเพราะเขาไม่มีเงินค่ารักษาทางด้านสุริยาก็ได้ตามเขาไปเพื่อขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ทันใดนั้นก็ได้มีศัตรูตามมาทำร้ายนักสู้ขาเดียวสุริยาจึงได้โชว์ลีลาการต่อสู้จัดการคนพวกนั้นไปอย่างชิวๆซึ่งคนพวกนั้นก็เป็นลูกน้องของชายที่ชื่อว่าจิมมี่เจ้าของบริษัทหน่วยงานรักษาความปลอดภัยซึ่งจิมมี่ก็มีพี่น้องฝาแฝดชื่อว่ามานิและมานิก็คือนักสู้ขาเดี่ยวนั่นเองตัดฉากไปในอดีตจิมมี่และมานิมีพ่อเป็นครูสอนคาราเต้ซึ่งทั้งคู่ก็ได้รับการฝึกสอนจากพ่อมาโดยตลอดแต่พ่อก็สนใจมานิเป็นพิเศษเนื่องจากเขามีฝีมือดีกว่าทำให้จิมมี่อิจฉาและน้อยใจมากๆหลังจากนั้นไม่นานมานิก็ได้เสียขาไปข้างหนึ่งจากการช่วยชีวิตจิมมี่แต่การที่มานิพิการมันกลับยิ่งทำให้พ่อสนใจเขามากขึ้นและมันก็ยังมากขึ้นไปอีกเมื่อมานิสู้เก่งมากจนกวาดรางวัลได้มามากมายแม้ว่าจะมีขาเดียวทำให้หลังจากนั้นจิมมี่ก็ได้กลายเป็นอากาศไม่มีตัวตนในสายตาพ่อเขาจึงประชดชีวิตด้วยการทำตัวเหลวแหลกจนต้องติดคุกอยู่บ่อยครั้งและในระหว่างนั้นมานิก็ได้เอาชนะนักสู้ได้100คนสร้างความภาคภูมิใจให้พ่อเป็นอย่างมากพ่อจึงได้มอบสร้อยอันทรงคุณค่าให้เขาแต่สร้อยเส้นนั้นมันก็ได้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายของจิมมี่โดยหลังจากที่ออกจากคุกจิมมี่ก็ได้ไปท้าสู้กับมานิแต่จิมมี่กลับต้องพบว่าแฟนของเขาได้กลายมาเป็นแฟนของมานิไปแล้ว ซึ่งมานิเองก็รู้ตัวดีว่าเขาได้ทำเรื่องผิดพลาดครั้งใหญ่ และเป็นเรื่องที่ไม่น่าให้อภัย ส่วนพ่อก็ผิดหวังในตัวมานิเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้จากไป ทางด้านมานิก็ยังจมอยู่กับความรู้สึกผิด จนทำให้เขากลายมาเป็นเซียนคาราเต้ขี้เมา ส่วนจิมมี่ก็นำความโกรธแค้นไปเป็นพลังในการก่อตั้งบริษัทอันธพาลในคราบบอดี้การ์ดซึ่งเขาก็มักจะยกพวกมาแก้แค้นเอาคืนมานิ โดยในครั้งล่าสุดจิมมี่ก็ได้ฉกสร้อยที่พ่อเคยให้มานิไปด้วย ตัดฉากกลับมาที่ปัจจุบัน หลังจากที่มานิเล่าเรื่องทั้งหมดให้สุริยาฟัง เขาก็หงุดหงิดใจเป็นอย่างมาก ที่ไอดอลที่เขาเทิดทูนไม่ยอมสู้กับจิมมี่ หลังจากนั้นไม่นาน สุปรีก็ตามมารับตัวมานิกลับบ้าน ซึ่งในระหว่างทาง สุริยาและสุปรีก็ได้มีโอกาสคุยกัน โดยสุริยาเพิ่งมารู้ว่าเธอคือสุปรีทำให้เขารู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆที่เธอได้ฝึกกับมานิไอดอลของเขา ทางด้านสุปรีความจริงแล้ว เธอรู้ว่าเขาคือสุริยามาก่อนแล้ว โดยเธอรู้จากการที่สุริยาไม่แสดงอาการเจ็บตอนที่เธอทุบตี และรู้จากการพูดจาที่เหมือนกับบทตัวละครในหนัง แต่ที่เธอไม่อยากเปิดเผยตัวตนให้สุริยารู้ว่าเธอเป็นใคร เนื่องจากอีกไม่นานเธอก็จะย้ายไปอยู่แคนาดา ทางด้านสุริยาก็พอจะดูออกว่าเธอไม่อยากไป เขาจึงพยายามพูดให้เธอกล้าที่จะสู้ ไม่ใช่ปล่อยให้คนอื่นมาควบคุมบงการเหมือนตอนเด็กๆ แต่ถึงอย่างนั้นสุปรีก็เอาแต่พูดว่า ตอนนี้เราโตกันแล้วนะ เราไม่สามารถเอาแต่ใจได้แล้ว ซึ่งเธอก็ยังยืนยันที่จะไป สุริยาเลยบอกเธอเรื่องที่จิมมี่ขโมยสร้อยมานิไป เหมือนอย่างที่พ่อของเธอเคยทำเพื่อขอให้เธอมาช่วยจัดการโจรขโมยสร้อยตามที่พวกเขาเคยทำด้วยกัน ซึ่งความจริงแล้วเธอก็อยากช่วยอาจารย์ของเธอ แต่เธอจำต้องเสียสละความสุขและความต้องการของตัวเอง เพื่อให้พ่อแม่ได้มีเงินใช้ ได้รับการรักษาอย่างที่ควรจะได้รับ แต่แม่ของเธอก็ไม่อยากให้ลูกสาวต้องมาจมปักอยู่กับอตุล เธอพยายามบอกให้ลูกหนีไปใช้ชีวิตของตัวเอง หลังจากนั้นไม่นาน สุริยาก็ชวนมานิไปที่บริษัทของจิมมี่เพื่อทวงสร้อยคืน และในระหว่างรอ สุริยาก็ได้ส่งรูปไปให้สุปรี ทางด้านสุปรีในตอนนี้เธออยู่ที่สนามบิน และกำลังจะขึ้นเครื่องไปแคนาดา แต่พอเธอเห็นรูป เธอก็อยากไปช่วยอาจารย์มากๆ ทางด้านแม่ก็อยากให้ลูกหนีไปจากขุมนรกที่ชายเป็นใหญ่ และสามีเป็นดั่งพระเจ้า เธอจึงได้ช่วยเหลือให้ลูกสาวได้หนีไป ตัดฉากกลับไปที่มานิ ในตอนนี้เขากำลังเจรจาขอสร้อยคืนอย่างสันติวิธี แต่มันก็ไม่ได้ผล ทำให้หลังจากนั้นการต่อสู้ของนักสู้ขาเดียว และหนุ่มผู้ไม่เจ็บก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่หลังจากสู้ไปได้สักพัก สุริยาก็เริ่มมีอาการขาดน้ำ พอจะกินน้ำในกระเป๋ามันก็เดินมาหมด สุริยาเลยต้องไปดื่มน้ำร้อน ซึ่งมันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาหลังจากที่สู้กันมานาน ก็ได้มีลูกน้องจิมมี่คนหนึ่งจะใช้ปืนยิงพวกเขาให้มันจบๆไป แต่เขาก็ดันพลาดสะดุดล้ม ยิงไปโดนแผงไฟจนทำให้ไฟไหม้ ทางด้านสุริยาก็มัวแต่จะช่วยดับไฟ จนทำให้ถูกขังไว้ข้างใน ยิ่งดีที่สุปรีตามมาช่วยพวกเขาไว้ได้ ซึ่งการที่สุปรีกลับมาหาสุริยาในครั้งนี้ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนามากขึ้น ในขณะเดียวกันจิมมี่ก็โกรธมากๆที่บริษัทของเขาถูกไฟไหม้ เขาจึงออกตามล่ามานิ จนในที่สุดเขาก็ตามหาจนเจอ ซึ่งตาของสุริยาก็ถูกจับไว้ด้วยเช่นกัน โดยจิมมี่ก็ต้องการเล่นสนุกกับการแก้แค้นในครั้งนี้ เขาจึงได้จัดการแข่งขันต่อสู้ขึ้น โดยให้ลูกน้องเข้าไปสู้กับสุปรีและมานิ ส่วนสุริยาก็ได้แต่นั่งดู ในตอนแรกๆทั้งสองก็สามารถสู้ได้สบาย แต่ด้วยอาการบาดเจ็บที่สะสมมารวมกับความเหนื่อยล้าทำให้หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งคู่ก็ถูกเล่นงานจนหมดสภาพไป สุริยาจึงต้องออกมาสู้แทน แต่หลังจากที่สู้ไปได้ไม่ทันไร เขาก็หมดสติไปเนื่องจากอาการขาดน้ำ ทันใดนั้นเองฝนก็ตกลงมา ช่วยให้สุริยาสามารถกลับมาสู้ได้อีกครั้ง จนในที่สุดจิมมี่ก็เหลือลูกน้องเพียงคนเดียว แต่ก็เป็นลูกน้องที่มีฝีมือเก่งมากๆ ซึ่งเขาก็เข้าไปดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับสุริยาได้อย่างสูสี แต่หลังจากนั้นสุริยาก็ขาหักทำให้ต้องสู้โดยใช้ขาเดียวเหมือนกับไอดอลของเขา และด้วยใจที่สู้ไม่ยอมถอยทำให้สุริยาสามารถเอาชนะไปได้ จากนั้นสุริยาก็พยายามเดินเข้าไปหาจิมมี่เพื่อเอาสร้อยคืน ถึงแม้จิมมี่จะเอาปืนขู่ แต่สุริยาก็ไม่ได้กลัวอะไรทำให้เขาถูกยิงไปหนึ่งนัด แถมยังถูกแทงอีกหลายครั้ง ซึ่งสุริยาก็ไม่ยอมถอย เพราะต้องการจะเอาสร้อยคืนมาให้ได้ ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง โดยในครั้งนี้สุปรีเป็นคนยิงใส่จิมมี่เพื่อช่วยชีวิตสุริยาเอาไว้ หลังจากนั้นมานิก็ถูกจับเข้าคุก เนื่องจากเขารับผิดแทนสุปรีในข้อหาฆ่าคนตาย ทางด้านสุริยาและตาก็เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไม่ให้จตินรู้ ซึ่งในภายหลังเขาก็อนุญาตให้สุริยาได้ทำงาน และใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป แต่มันก็เป็นเรื่องยาก เพราะการต่อสู้ได้กลายเป็นชีวิตจิตใจของเขาไปแล้ว ทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าการเลี้ยงลูกไม่ใช่เรื่องง่าย และถ้าลูกมีความผิดปกติด้วยแล้ว ความยากมันก็จะยิ่งทวีคูณมากขึ้นไปอีก เพราะผู้ปกครองที่ดีจะต้องพยายามทำให้ลูกสามารถอยู่ในสังคมได้ และสามารถใช้ชีวิตให้เป็นปกติให้ได้มากที่สุด เหมือนอย่างที่ตาของสุริยาทำซึ่งมันก็ทั้งเสี่ยงและเหนื่อยมากๆ จนอาจทำให้ผู้ปกครองหลายคนเลือกที่จะทำเหมือนจติน ซึ่งเราก็น่าจะเห็นแล้วว่ามันเป็นวิธีการเลี้ยงลูกที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ